สบายดีท,ที่น้องพบพ่อกับเบาเขกเลยนะเปาแขกละมาบรรณมุขยึต่อนสวยเล็กน้อยนะมาหมอกเงินปอป้าในวัดพรรนมลกยึคือบอหักนะเละเอซีทังไทยนะากน้มาซอยเรือทั้งนคือบรรนมุขยเนอกวัดทันตสังสำเร็จมีป้ามีหา้อยบาทและการป้าป้ายิงป้านิงเนาะหาลอยบาท กรเบ๋าแขกหาร้ซาวบ้านนินน่ะสองร้อยซ้าวจี้ดันี่มล่อน้องนีโนู่เป็นไบ้อแขกเก็บเงินได้เนาะแม่มาซอบบ้านนู่นนู่เพื่งแม่เพิ่น้องน้ำกงคุน้องอย่ามาดด้วันะติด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 นิดตัดติดติดติดตีดน้องนดดตินติดตินติอติดติดติดตน้ติดติดติดินตดตนนิด บ้าปุ้มปุ้ยไม่สิลบียังประมาณเล่นลักลอรี่ในปุ้ยสบายดีพี่น้องนะมใไหมสบายดสีสบายดีให้แน่จะนิ่งกันเออบ้าปุ้ยอันนี้พวกร่งเจด้ำอันนี้ก็บบ้าปุ้กสบายดีนะ,ะสบายดีพี่น้องอันนี้ลูกเพิ่นเนาะเออสบายดีอันนี้แม่ของบ้านนี่นอนเขี้หมากกระตั้วกระตั้วอยู่นี่อารมณ์ดีขึ้นยังนี่ฮะยมาเคีืยวหมาก เออบ่าแขกพอแมากับบได้ซื้อแนวใส่ขม่าให้ลา้วเนาะคือมาแฝงแนเออามามื่อนาบ่าแขกสีซื้อสีเสียดรหรือยงังอย่างได้เอาสีเสียดบอกอืมยันต์สี่ตัวอ่าพระสีกี่ตัวคนใหญ่ปันนี่พูดอ่บ,บอืดพูดนะพูดบบอโอืดเนาะอ่ะแต่ปูนอ่ะแต่สีเสียดบอกหม,มากเอาบ้างใช่ยุหมากไหใช่เออ เนวเ e. ห like ็ดกับอนก็ได้คู่อุกันอื่นกินมิาเนี่บอคือกัน็น่พี่น้องเบิ่งอ่ะเดินนี่แม่ของบ้านนี้โน่นกับบ้านนี้โน่นคือกันบอคือแล้วบ่นอย่่กจักปีเลยบอเพจคิปจะจเลยบอจักแล้วหวยาไปเยนะมุจักกับสิวมัว นี่โนอนน่ะจกปีจ้าว่ะก็ทางงลูคุกูได้อ่านเป็น่เ็นนังคือาดไอืมก่อาผมดไอืมนี่นอนก็เป็นลูก้ายก๊กของเพื่นเนาะอืมบาพูเห็นอย่างฮะ สบายดีนะกว่ากับลานเพิ่เนนะอันนี้ก็ลูกของเพื่อนอันนี้น้นองน้องบบานินโน่นอันนี้ก็ได้<น>เพื่นอน,น่ไดเมีดอกมีแตลานด้นีน่ลูกน้องซ้ายเพื่อนเนาะคูกระแดบเขาเลยย่านอันนี้น่ะกระเป๋ายัางบักนุนจังลงวัดเนะพี่น้องเนาะ นี่กาเป็นวัดวันนคืนเนอะเป็นประดับแต่งมีทุงใสยังเป็นงานผับป้าวันที่สิบเก้าเป็นงานัปลาวันที่ิมเก้าอนี่ยนี่แหละผมติษสาซิมเนาะยังบาทันได้แล้วเอาเราะกนไปเขาที่โนนย่างย่างบ้านอีนโนนเป็นผู้ฟ้าทีมเนาะ ป้าย่างเขามามอบเงินผัป้าให้พอบ้านบรรณลูกพื้นสร่างจะ่าบุษทันไดยเล้วพี่น้องลูกบ้านก็เตรียมงานเนาะเพื่อนมาทูพื้นที่วัด นอตแจ๋รีบชบ้านเธอก็อยู่พอดีเนะาะวัดกระทาความสะอาดอย่งงางไงเลยใกล้บุญเลยสบายดีเจ๊เจ๊แบบเออี้การน้องเบาแขงเนาะลูกระเบ้าเจสมบูรณ์ในกา,าเจแ๊แวม เจ๊เนาะวันนั้นลงพือเออพ่อบ้านถึงกับอยู่พอดีเนาะบ้าแก่สิมามอบเงินพ่อป้าให้เนาะพ่อบ้านไทยวันเพิ่นนะยกับผ้าใยกว้างเนาะโดยพ่อป้าสามัคคีเพื่อส่วยตัวพื้นก่อสร้างโดยสิมาเด็กกับชวนเนึ่งโดยกับผักทั้งเอฟซีของบอกแขกได้เนาะช่วยสนับสนุนโดยประกอบช่วยนี่ก็พ่อบ้านล้ำพรอนเนาะวันนั้นลงพื้นคือการ ได้เจ้าสบายดีโดยบ่าวแขกก็บีิได้มอบเงินพี่ป้ามี่กับป้านิงผากมาให้ทานเนาะให้บ้านน้าน้องพื้นเลยเนาะมาเบิงน้ำกัน่ามีเท่าใด เคยเห็นเ็นีออโนโ่นาโคดนเนาะมยาเ็นะตั<ช>อ<บ>ม,ามาอกเงินที่น้องมอกเงินหวันนั้นเองคือเนาะจำนวนเงิน1 8นแปดร้อยสี่สบาทมีเ้าแขกกับหาร้อยสาวป้ายิงจากประเทศไทยกับหาล้อยแต่กับป้านี้คนบันคืมไปทำงานกับท็าเก้คนนั่นแหละกับตัหาล้อย แต่กาบ,บ้ามิโน,นก่กับซองลอยเสาแต่กาเสาดำมาแล้วน้องคือกับลอยนึ่องมาออกกันออกเ,เนพราะคใจเอาเอาคอแสดงคั้วของโมจัยเด้อนอนทางบอกขกดีได้แฟกปลาใหญ่ขั้วไปหอดกรุงเทพกรุงไทยพี่น้อกนอนหรือว,ว่าเอฟซีของบอกแขกีนอนกับจีได้ประกอบส่วนมาสร้างนอนเป็นต้นกับพุทธชิมาเฮาวะทาเนะแลกวนอนขาใช้ลายปากส่วนจีได้ประกอบส่วนเป็นสายบุญน,น้ำกันนั่นแหละนอนทุก เงินทุกบาททุกอัดที่ได้บอกแขกได้มอบหมายอะไทางการจะตั้งแต่ที่ได้หีบโพงเก็บกลับเป็นพื้นหอนในการบูรณะสอบเชนนอกกับที่ว่าทางปุถะสิมาหลังไม้เฮาที่ยังทันงทำเล็กนอกกับช่วยเด้อนอกช่วยแพร่พาใหญ่กว้างเป็นเจ้าภาพเจ้าจัดท่านในการสร้างบุญชิ้นกินทานเป็นต้นกระสางทิ่นี่เท่านี้แหละที่ยังทันงทำเล็กเราภาคนอก ส่วนนึ่งของบ้านนอคุ้เบาเออเบาแขกเนอที่ได้เป็นส่วนนึ่งหรือว่าเป็นเจ้าสัทธาของบ้านบุญเนาะกอจะได้จัดเป็นบุญกุ้มเขาเนาะบุญประจําปีบุญประเพณีที่เคยได้จะตั้งปฏิบัติกันมาเนาะแล้วก็ชมทุกครั้งคาปาสามัคคีได้กันมีรถแห้งเนาอคดีว่าได้มาช่วยกันเน้อต่อยอดคาปาสามัคคีมือวัคซีน19เนาะเดือนซองมืออื่นมาเพื่นนี่แหละถือว่าวันเสาร์เนอกระพากก็เลี้ยงที่คุ้มเบาแขกทุกๆคนเด้อเนาะ ซอยก้นไรก้นแสบเบาแขกแน่นอนซอยประกอบส่วนลุกมู่ทั้งกันสร้างกันซานในเด้อนอกขาคอใสดพความงผมใจใส่พร้อมจำเบาแขกทายูดีมีแห้งเลยเอ็นซี่เบแขกทุกคนอายยูดีแม่นายทุกขบ่าวชินแท้นายลำลำรวยรวยทุกคนเด้อนอกขาคออ่าคอมือทุกใจช่างนี้เนาะนะับสี่วิววัดอยู่เรื่องเนาะสบายดีนะแม่บ้านอันนี้คือเอื้อยเพชรเนาะเมียของ พอบ้านเพิ่นเมียบบาแพวันเนาะอันนี้ก็เป็นเอื้อยของบบาแขกเองบุญนน้องพื้นนี่ละเพื่อนก็นเป็นแม่เจ้าภาพงานบุญนะน้องพื้นวัดกุค้นน้ากันนี่ละ,ะเออบ่อายบ่ออายเออทำความสะอาดเนาะพี่น้อง,องซ้อยกันบ่นอเออเบาแขกขิตยมันมันไล่แล้วออกแล้วเนาะ ไปให้จุย <boundaries> ปัพกผ้ายางรีวิวไปปูปปักไปเมืองย่างรู้กูแผนกูผ้ายางไปเบื้องบ้านที่ส่างยังบม่ทันแล้วะนะยเด้อเพื่อนกำลังสั่งดินซ้ายมาเนาะเพื่อนสิสยส่างต่อบัด หลังจากว่าบุญนะน้องพื้นแล้วได้งบประมาณแล้วนะ <c oughs> นเวนานะเบื้องคนะุบตกนู <c oughs> นนกนนก่นตก้อ,อกันใดอ่ะเบิ้งแค่นี้ก็ได้ขึ้นข้อกันใดกับโตยังหมดเลยสมบูรณนะ์เนาะหน้าต่างยังประทันใดใส่นี่เด้เพื่อน เพิ 2, pack, Bond, ่นสอมแพงกับสอมแป้ง huh. ก right <behind> ับแพงก็ได้ซ้ำนี้เลยเนาะพี่น้องเพราะว่างบประมาณบ่ไลยเป็นวัดบนร้องพื้เองเนาะสิเลกับแล้แบบนี้พี่น้องไปทางนี้เฮ้ย ร้านเพื่อนย่างกินขนมใช่เนานะโอ้หมักม่วงมาดกใช่ปะนี่หมักม่วงในวัดนี่ดกเด้อพี่เนาะ ย่งางกก่เลยแล้ว,ลวห้องกระทะอ่ะซื่งนี่กระบอนเพิ่นตีมกบุญนะแค่วัดบันน้าหองพื้ใกล้บุญบ้านเนี่ยมผ้าย่างเถอะเฮ้ยมึคือผ้าย่างเถอ,อเะ เป็นมุมซูมนกที่นั่งใชไหมเออสบายดีแม่แม่บรรณาวาเนาะอันนี้นะไปยังอันนี้นะ <c oughs> เออสบายดีสบายดีเออ อันนี้ก็บบันนาว่าเนาะอันนี้ก็ลาซาวเมียบ่าวไล่เป็นย่าแม่ย่าแม่ไล่เนาะแล้วก็ย่าแม่พมลินเพิ่นมาบ้านดาลงพื้นนี่บอกอืมบ่ได้ไปบันนาว่าเพิ่งเลยเนาะอือยู่ดีมีแห้งกับสุคนตีเออเจจันล่ะเพิ่นไปกรุงเทพบ่นะเออไปกรุงเทพเลยอืมเพิ่นเหลือกวางอ้ะเขาบอกมันเอาสิซื้อเออพอยังไม่อยากซื้ออ่ะ ก็แบโอ้ยมันน่าชื่อวมนมีไม่ได้ไดมีมือหรือเ่เดือนชี้อะไรวะเออแล้วไปเอดอันนี้นเาเพชรบุญพระป้าบ่อนซีนะบุญก็จำปีนะจำปีเขาแล้วเออเฮยส่งโตเพรยังเฮย ได้บ้านตะิวนนอนได้บ้าน้าหน่ด้วยชาวบ้านต้องปินไม้บ้านจะได้มัตตานอชาวบ้านจะมาขี้น่อดจะได้มาตระกอดเชิอน้องคุณชา้านจะจะท่าในการชางพุทธชิมาลังไม้เฮานอกระหอแสดงความคุ้มบใจนอดต้งกอต้องพวดมาตานอสเป็นเงินเปนทองน่อนกแสดงความคุ้มใจนอแสดงความผู้คุ้คุ้ด้ยนอดต้งกอด